ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับ หนึ่งดาวนะครับผมปืนวันหลายเดือน หน้ากาก ไอ ซี หลายเดือนนะครับผม มาดูนะครับรายละเอียดตัวละครหล่อๆครับมาเร็วไปเร็วครับตัวสวยๆแบบนี้ครับผม ชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ headshot สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอยเจ็ดแสนสามนะครับเกือบล้านนะครับผม ฉายาครบทุกช่องนะครับ กว่าจะเล่นมาหนึ่งดาวนะครับเติมหมดเป็นหมื่นใช้เวลาเป็นปีนะครับบอกเลย มาไวไปไวจริงๆครับ มาดูปืนถาวรนะครับผม ปืนหลักครบหมดนะครับอาร์คทองเจ็ดวันอาร์คทองถาวรครับผม สามสี่สามเก้าสองแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งสาม เอ็ม พี เจ็ดคิดฟรีเก้าศูนย์ถาวรหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งคิดอีสปอร์ตเหลือหกวันคิดทองสิบวัน หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่ครับผมคิดเทพมิไนบูครับมาคู่กับเซตหน้ากาก พี บี ไอ ซี สองพันสิบสามครับผมที่ของคู่กันเลยครับผม เจ็ดสิบสองวันครับสองเดือนกับสิบสองวันเอถาวรหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสี่คิดเองมาด เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสิบห้าครับคิด พี บี ไอ ซี สองพันสิบห้าวัน คิดเก็บเสียงโหดๆครับ พี บี ซี สองพันสิบหกนะครับผม สิบสี่วันคิดไฮบิดแมนครับคิดแชมป์โลกครับเซตแชมป์โลกแล้วผมหกสิบวันนะครับผมของโอโซนนะหกสิบวันเก็บเสียงหนึ่งวันหนึ่งวัน หนึ่งเจ็ดสามสไนเขียวดากูนอฟ ซี จี หกห้าสาม เอ็ม สองร้อยครับหนึ่งสองหนึ่ง สองพวงครับสิบสี่สามร้อยห้าสิบสามหนึ่ง บกโม่ก๊อกนะครับผมสองวันสองวันเจ็ดวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันสามหนึ่ง สิบเจ็ดชิ้นหนึ่งวันยี่สิบสามวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองห้า สี่สามมีดคู่ร้อยหกสิบเอ็ดวันครับผมสามยี่สามสิบสี่ ตัวละครนะครับผม ตัวร้อยสามสองฝั่งโจรครับห้าสิบแปดวันสามวันสามวันสามวันหกวันคีนไอ เบเล่ครบทุกใบนะครับผม เจ็ดสามห้านี่ครับราคาบวกสี่ครับสามสามหกสามสามสาม ไฮไลท์ตัวนี้นะครับผม หน้ากาก พี บี ไอ ซี สองพันสิบสามนะครับ คู่กับเซตมิดไนท์บลูครับผม อ่าสองเดือนกับสิบเจ็ดสิบสองวันขายกันสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบต่อโค้ดนะครับผมหน้ากากแข่งครับโดยถึงยิงแรงๆนะครับผมหน้ากากที่ตัวแข่งเขาใช้กันครับสามสาม สามหน้ากากมิดไนท์บลูครับผมบวกสี่ damage reaction เจ็ดสิบห้าวันหนึ่งวันแปดวันสองวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันร้อยสามสิบหก ไอเทมครับผมสิบเจ็ดวันเก้าวันสามวันสองวันหนึ่งชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหกชิ้น สามวันแปดชิ้น สามสิบวันสามชิ้นครับเลือดสิบ เลือดสิบสามเดือนนะครับอันนี้อีกยี่สิบสี่วันอันนี้อีกหกวันเฉพาะนี่ก็สี่เดือนนะครับผมเลือดสิบ หนึ่งวันสองชิ้นสองวันหนึ่งชิ้นสามวันสามชิ้นหนึ่งวันสองชิ้นสามวันสามชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นสามสิบวันสองชิ้นครับหัวกระสุน สามวันหนึ่งชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นเกาะสิบครับผมหนึ่งวันสองชิ้นเกาะสิบนะครับของแพงๆนะครับห้าเดือนนะครับสามสิบวันห้าชิ้นนะครับเกาะสิบห้าเดือนนะครับผม โหดๆเลยครับหนึ่งวันสองชิ้นหนึ่งวันสี่ชิ้นหนึ่งวัน ตัวนี้นะครับผม เล้าๆเลยนะครับผม สองพันเจ็ดร้อยโอนหรือ wallet นะครับตัวนี้ปืนวันครึ่งปีมีแน่ๆนะครับ โอ้ไม่ต่ำกว่าปืนวันเกือบปีนะครับผม สองพันเจ็ดร้อยโอนหรือ wallet นะครับผมสามพันสามร้อย ทรูนะครับหน้ากาก ไอ ซี ไอเทมหลายเดือนนะครับผมโดยเฉพาะของแพงๆเลือดสิบเกาะสิบ สองพันเจ็ดร้อยโอนหรือ wallet สามพัน ทรูช้าหมดจริงๆนะครับวัยรุ่นสามพันสามร้อย ทรู